สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่เจ็ดเดือนสิบนะคะ วันนี้มาช้านะคะ ติดธุระ เอ่อ เริ่มต้นที่ Time Frame Daily นะคะ เอ่อ ที่ Time Frame Daily ราคาถูกดันลงมาจนใกล้ชิด support สำคัญที่ หนึ่งแปดหกสองจุดสี่เจ็ด แล้วนะคะ มีโอกาสลงมาทดสอบค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ถ้าเป็นมุมมองที่ Daily นะ เพราะว่าตัวกดดันข้างบนนั้น มีมาหลายวันแล้ว แล้วก็เริ่มมีแท่งสีแดง แล้วมันเริ่มลงมาชิด support สำคัญนะคะ แต่อันนี้เป็นมุมมองใหญ่ เทรนด์ที่ Daily ยังเป็นขาขึ้นเหมือนเดิม สัญญาณเทรนด์ ซี ซี ไอ บ่งชี้ว่าแรงขายก็เริ่มกดตัวมาแต่น้อยมาก แรงซื้อไม่มีนะคะ ก็คือที่ Daily มันอาจจะแบบเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ แต่ว่ากรอบแคบๆของ Daily กับ เอช สี่ นั้นมันอาจจะแบบแกว่งแรงได้นะคะ เดี๋ยวไปเช็คที่ Time Frame เอช สี่ นะ ราคาที่ Time Frame เอช สี่ นะคะ ก็หลังจากเมื่อวานขึ้นไป test resistance หลายรอบ แล้วก็ยืนแท่งไม่ไหวนะคะ ก็โดน เทลงมา แล้วก็ประกอบกับข่าวของที่โดนัลด์ทรัมป์ดับฝันแผน Stimulus Package ชุดที่สอง หรือว่ามาตรการเยียวยาชุดที่สองนะคะ เขาเบรกแล้ว มันก็เลยทำให้ นักลงทุนผิดหวังนะ แล้วก็เทขายทองคำลงมานะคะ แล้วก็เมื่อวานเล็งไว้ที่ หนึ่งแปด แปดหก นะคะ มันทะลุไปแล้ว แล้วก็ลงมาสร้าง support ใหม่เลยที่ หนึ่งแปดเจ็ดสอง นะคะ แล้วพอลงมาข้างล่างแล้วมีสัญญาณ blue dot ตั้งแต่เมื่อช่วงก่อนตลาดยุโรปนะ ราคามีการพูกลับขึ้นไปอยู่ แล้วทีนี้จะมองว่ามันจะลงต่อไหม หรือมันจะกลับขึ้นไปแล้ว มันจะไปทางไหน อาจจะสงสัยกันประมาณนั้น ถ้าดูที่ Overbought Oversold นะคะ ที่ Time Frame เอช สี่ อ่ะ อ่า มันสัญญาณยังลงไม่สุดนะคะ แต่ว่ามันมีตัวกดดันไง มันก็เลยเริ่มชะลอในการลงหรือราคาย้อนกลับขึ้นไปก่อนได้ประมาณนี้ แต่ขึ้นไปไกลเลยทีเดียว เพราะว่าลงมาเท่าไหร่แล้วกลับขึ้นไปครึ่งทางเลย ประมาณนั้นจ้ะ Support เอ้ยไม่ใช่ Support Trend นะคะ ยังเป็นขาลงอยู่ แล้วก็สัญญาณ Trend ซี ซี ไอ บ่งชี้ว่าตอนนี้เองนะคะ มันยังมีแรงซื้อเหลืออยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็แรงขายก็เริ่มก่อมาน้อยๆ รอดูแท่งสี่ชั่วโมงนี้จบนะ ก็อีกประมาณแปดนาทีนะ ถ้าจบแท่งนี้แล้วปรากฏว่าแรงซื้อตกเนี่ย มีโอกาสที่ราคาจะลงมา test หนึ่งแปดเจ็ดสองจุดแปดสี่ ได้ค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่า ที่ เอส สี่ มันยังลงไม่สุด แต่ว่าถ้าสมมติว่าจบแท่งสี่ชั่วโมงแล้วแรงซื้อกลับเข้ามาใหม่ ก็มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นไปต่อได้เหมือนกันนะคะ แต่ล่าสุดนะเริ่มสร้างเป็นแนวต้านแล้วที่ time frame ย่อยนะ เดี๋ยวไปดู ที่ เอช หนึ่ง นะ คือตอนนี้ราคาปรับตัวขึ้นมาค่อนข้าง ระดับหนึ่งแล้วมันมี blue dot เอ้ยขอโทษค่ะ มี red dot แล้วก็ติดที่ resistance ล่าสุดที่เขาสร้างขึ้นมาคือ หนึ่งแปดเก้าเจ็ดจุดแปดเก้า นะคะ แล้วก็มีตัว red dot เนาะมันก็ถูกกดลงมานะคะ ถ้าดูที่ เอช หนึ่ง ตอนนี้คือแรงขายนะคะ เริ่มก่อตัวมาค่อนข้างเยอะ แล้วแรงซื้อมันตก เทรนด์ก็เป็นขาลงแล้วด้วยเนี่ย ก็เลยมีโอกาสที่ราคาจะลงมา test หนึ่งแปดเจ็ดสอง ได้ค่อนข้างสูงอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าดู Overbought Oversold ที่ เอช หนึ่ง ก็ยังไม่ Oversold นะ เพราะว่ายังไม่เป็นสีขาว เพราะอาจจะถูกดันลงมาใหม่นะคะ ก็เลยมองว่าถ้าในกรณีที่ time frame เอช สี่ แรงขายมันฟื้นตาม เอช หนึ่ง ได้นะ อาจจะทะลุ หนึ่งแปดเจ็ดสอง ลงมาที่ หนึ่งแปดหกสอง ได้ค่อนข้างสูงอยู่นั่นเองนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรอดูจบแท่งนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เองราคาถูกเทลงมาค่อนข้างแรงนะคะ แล้วมันก็เริ่มแบบ พูราคากลับ แต่ถามว่า ไอ้ตัวข่าวนั้นยังส่งผลอยู่ไหมนะคะ ถ้าดูจากการที่ตลาดยุโรปก็ยังกระดานติดลบอยู่ในตัวของ Stock Market เนี่ยก็เป็นไปได้สูงเลยที่ราคาดอลลาร์จะยังคงแข็งค่าได้อยู่นะคะ แล้วก็ตามดูในช่วงของตลาด นิวยอร์กอีกทีนึงนะคะว่า นักลงทุนจะยังตอบรับกับ ตัวข่าวตัวนี้ต่อเนื่องได้อีกอยู่หรือเปล่า ถ้ายังตอบรับข่าวตัวนั้นอยู่ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงต่อได้ค่อนข้างสูงนั่นเองนะคะ เนาะเพราะฉะนั้น key ก็อยู่ที่ เอช สี่ เหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าแรงซื้อเข้านะคะ แทน แทนนะคะในใน time frame เอช สี่ นะ อาจจะลงมา test หนึ่งแปดเจ็ดสอง ไม่ผ่านแล้ว ราคาย้อนขึ้นมาใหม่ resistance ที่สำคัญที่เราเห็นก่อนหน้านี้ก็ยังเป็นที่เดิมคือ หนึ่งแปดเก้าเจ็ด นะคะ และถัดมาก็คือ หนึ่งเก้าสองหนึ่ง นะคะ ก็ช่วงนี้ราคาอาจจะติดอยู่ในกรอบระหว่าง หนึ่งเก้าสองหนึ่ง กับ หนึ่งแปดเจ็ดสอง ก็เป็นได้นะคะ แต่มุมมองของกีกีมองว่ามันมีโอกาสที่จะลงต่อได้ค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่าที่ time frame เอช หนึ่ง กับ เอช สี่ มันยังลงไม่สุดนะคะ แต่จุดที่เราเล็งไว้คือ หนึ่งแปดหกสอง นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมติดตามข่าวสารประกอบการเทรดนะคะ เพราะช่วงนี้ตลาดผันผวนเลยทีเดียว โดยเฉพาะมิสเตอร์โดนัลด์ทรัมป์นะคะ สร้างความ ประหลาดใจได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ